สมุนไพรที่ใช้แก้ไข้ แก้อาการอักเสบในร่างกาย สมุนไพรชนิดนี้ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ทั่วโลกรู้จักสมุนไพรชนิดนี้ดีนะครับ เพราะว่าในต่างประเทศก็นิยมใช้เหมือนกันนะครับ ในต่างประเทศนะครับ ใช้ขับนิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในไตนะครับ ส่วนของไทยเราใช้เป็นยาแก้ไข้ ยาแก้ตับอักเสบนะครับ วันนี้เรามารู้จักสมุนไพรชนิดนี้กันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามารู้จักสมุนไพรต้นเล็กๆ บางคนเห็นก็จะจำได้แล้ว สมุนไพรชนิดนี้ก็คือลูกใต้ใบนั่นเองนะครับ พืชสมุนไพรชนิดนี้เป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็ก มีรสขม มีฤทธิ์เย็นนะครับ จัดเป็นสมุนไพรประเภทหญ้านะครับ ลูกใต้ใบมีหลายชนิดนะครับ เวลาใช้เวลาจำแนกก็ใช้ให้ถูกต้นนะครับ ผมเคยจำแนกไว้ให้แล้ว เดี๋ยวลองไปดูในคลิปนี้นะครับ ส่วนการใช้ ลูกใต้ใบนะครับ วิธีการใช้ลูกใต้ใบ ใช้ได้ทั้งสดแล้วก็แห้ง ถ้าใช้ลูกใต้ใบแห้งก็ใช้เพียงแค่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กรัมเท่านั้นนะครับ ถ้าใช้ในรูปแบบสด ใช้ประมาณ หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือวัดแบบไหนก็คือ ปลายนิ้วชี้ จดกับหัวแม่มือนะครับ คือ หนึ่งกำมือ ถ้าใช้แก้ไข้ ไข้ตัวร้อน ไข้มาลาเรีย ก็ใช้ลูกใต้ใบประมาณ หนึ่งกำมือนะครับ ถ้าใช้สดล้างให้สะอาด ใส่น้ำให้ท่วมตัวยา ต้มเดือดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ใช้ดื่ม ก่อนอาหาร สาม ครั้งต่อวัน ลูกใต้ใบสามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสมุนไพรได้หลายอย่าง ทั้งทำชา ทั้งทำบดผง หรือจะใช้ในรูปแบบของต้นสดหรือต้นแห้งก็ได้เป็นสมุนไพรที่หาง่ายนะครับ พบเห็นทั่วไปเกิดตามที่ชื้นแฉะริมข้างรั้ว แต่เวลานำมาใช้ให้สังเกตให้ดี เพราะว่าจะมีนะครับ ลูกใต้ใบจะมีหลายชนิด ต้องเลือกใช้ให้ถูก สรรพคุณที่ดีมากๆของลูกใต้ใบนะครับ ที่ใช้ได้ผลกัน แล้วก็ใช้สืบทอดกันมานาน ก็คือแก้ไข้ทับระดูนะครับ ถอนลูกใต้ใบนะครับ มาทั้งห้านะครับ ก็คือถอนมาทั้งรากทั้งต้นเลยนะครับ มาพอประมาณนึงนะครับ แล้วก็ตำผสมกับเหล้าขาวนะครับ คั้นเอาแต่น้ำดื่มประมาณ สามสิบ ซีซีนะครับ หรือต้มดื่มน้ำก็ได้นะครับ จะแก้ไข้ทับระดูได้ดีนะครับ ลูกใต้ใบนะครับ ในต่างประเทศจะใช้แก้อาการตับอักเสบนะครับ ช่วยฟื้นฟูตับนะครับ ช่วยไม่ให้ตับถูกทำลายนะครับ จากไวรัสนะฮะ ลูกใต้ใบมีข้อควรระวังในการใช้อยู่ เพราะว่าเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น เพราะฉะนั้นอย่าใช้ติดต่อกันเกินหนึ่งสัปดาห์นะครับ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดไม่ควรรับประทานนะครับ หรือคนที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดนะครับ ก็ไม่ควรใช้นะครับ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคตับโรคไตนะครับ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้นะครับ เพราะว่ามีผลต่อตับและก็ไตนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีหมอยาอีกหลายท่านบอกว่าสามารถใช้แก้อาการปวดเมื่อยตามข้อต่างๆนะครับ ปวดหลังปวดเอวปวดข้อต่างๆได้ดีด้วยนะครับ แต่ว่า รสของลูกใต้ใบนี่จะขมมากนะครับ ขมพอๆกับบอระเพ็ดหรือฟ้าทลายโจรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการใช้ก็อาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นยาต้มครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ หมอยาข้างบ้านจะมีอะไรมาให้ชมอีก ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ